สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีเมษนะครับผมในเดือน มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็เริ่มจับไพ่ใบแรกเลยนะครับผมไพ่ที่จับได้สำหรับครั้งนี้ ก็ได้ไพ่นี่ครับ Page of Pentacles Page of Pentacles วันนี้เราจับสี่ใบนะครับผมสี่ใบก็ไพ่ใบแรกคือพื้นดวง หรือเขาเรียกว่าสถานการณ์โดยรวมไพ่ใบที่สองอดีตไพ่ใบที่สามปัจจุบันไพ่ใบที่สี่อนาคตก็เริ่มทำนายเลยไม่เป็นการเสียเวลา ไพ่ใบนี้คือ Page of Pentacles คือจะบอกว่า ราศีเมษเนี่ย คือถ้าเราทำนายถึงช่วงณขณะนี้มันเป็นอย่างไรผมจะบอกคร่าวๆว่า จริงๆอะราศีเมษที่จับได้วันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยเพราะว่าดีหมดทุกใบจริงๆผมใบ้ให้ก่อน มันดีหมดทุกใบจริงๆนะ ผมจะบอกว่าท้องฟ้าสีทองสามใบ สามใบเลยนะท้องฟ้าสีทองคือสิ่งที่ดี แสงสว่างแล้วก็ ความดีงามมันคือสิ่งอะไรที่แบบ มันคือไพ่ดีอ่ะมันคือสิ่งที่แบบว่าอ่าเตรียมเฉลิมฉลองหรือบางทีก็เป็นแสงคือแสงแห่งความหวังอะไรอย่างเงี้ย เลยบอกว่าไพ่ใบนี้คือถ้า คุณเป็นเด็กหรือคุณเป็นวัยรุ่นหรือคนเป็นคนไฟแรงทำสตาร์ทอัพหรือคนแบบ แบบคล้ายๆเหมือนกับว่ามีอนาคตอ่ะเป็นคนมีอนาคตจะจับได้ไพ่ใบนี้ แต่ส่วนมากมักจะเป็นวัยรุ่นหรือเด็ก ที่จะจับได้ไพ่ใบนี้แต่ถ้าเกิดคุณอายุแบบสูงวัยหรือบางคนก็แบบ อ่าอยู่วัยกลางคนอะไรอย่างนี้แล้วไพ่ใบนี้มันหมายถึงอะไรไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่มีความหวัง มีความหวังว่าเฮ้ยจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นมันมีความหวังในชีวิตมีความแบบว่าเฮ้ยฉันจับเงินจับเงินเพราะการจับก้อนเงินหมายถึงว่า อ่าคุณลองคิดดูนะว่าเวลาเราจับก้อนเงินน่ะเราคิดถึงอะไรมันมีความหวังถ้าถามว่าคุณเปิดกิจการมาแล้วคุณนั่งนั่งนอนนอนไม่มีลูกค้าเลยสังกตาย เอออย่างเงี้ยมันไม่มีความหวังอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะเปิดมาก็นั่งเฉาแล้วก็ไปเที่ยว แล้วก็กลับมาก็ปิดร้านมันไม่มีอะไรอ่ะ เห็นไหมไพ่นี้คือเด็กทำไมถึงเป็นไพ่เด็กเพราะเด็กหมายถึงการเริ่มต้น ความหวังแล้วก็ถ้า ผมจะบอกว่าส่วนใหญ่คนที่จับได้ไพ่ใบนี้ถ้าคุณเป็นคนมีอายุหรือเป็นพ่อเป็นแม่คน ลูกของคุณจะนำโชคมาให้หรือคนที่ต่ำสักกว่าคนที่อายุน้อยกว่าหรือใครก็ได้ที่ฐานะด้อยกว่าคุณหรือว่าคนในอานัตของคุณจะนำโชคมาให้นั่นเอง นะครับผมเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ถ้าคุณมีลูกมักจะได้ลูกชายหรือลูกสาวก็ได้ เขาก็จะนำสิ่งดีๆมาหรือบางทีเป็นการแบบ ส่วนใหญ่นะคนพวกนี้จะได้อภิชาติบุตร หรือคุณอาจจะเป็นอภิชาติบุตรเลย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่วัยเริ่มวัยวัยแบบสร้างสรรค์น่ะ อันนี้พอเข้าใจที่ผมพูดนะ วัยสร้างสรรค์คือวัยที่แบบว่าพร้อมจะไปเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นวัยเด็กก็ได้ วัยเด็กที่แบบว่าเฮ้ยกลับมาช่วยพ่อแม่ขายของพอช่วยแม่ช่วยพ่อแม่ขายของขายน้ำส้มขายกะปิอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็โตขึ้นไปก็ไม่เหมือนกับเด็กที่เที่ยวเตร่เที่ยวเล่น แล้วก็ไปร้านเกมไปอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่มีความ รู้ความสามารถบางคนไปดิ้นรนด้วยตัวเองตั้งแต่เด็ก หรือบางทีก็ทำมาหาเงินกินทำมาหาเงินตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไม่พึ่งเราไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่เป็นเด็กลูกแง่ใช้คำเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีความกตัญญูด้วยนะ หรือบางทีอาจจะเห็นแก่เงินก็ได้ อันนี้พอความหมายของมันก็คือเห็นแก่เงินในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีใครไม่เห็นแก่เงิน คือหมายถึงว่าเห็นแก่เงินในที่นี้หมายถึงเอาเงินเป็นหลัก แต่ไม่ได้แบบไม่กตัญญูนะ คือเขาเห็นเงินเป็นหลักว่าเขาต้องการทำมาหาเงิน ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าเออไม่สนอะไรเลยเงินก็ไม่สน มันมีพวกนี้จริงๆนะ อย่างเช่นว่าข้าคือคนจนผู้ยิ่งใหญ่ไม่เห็นแก่เงินเลย อะไรก็คุณธรรมจนทำให้ ครอบครัวร้าวฉาน แต่ไพ่ใบนี้ตรงกันข้าม ก็คือยังไงฉันก็ต้องเอาเงินไว้ก่อน เพื่อยังไงแบบว่าไม่ไม่ปากกัดตีนถีบเลี้ยงลูกเมียไม่ได้ เพราะว่าไม่เห็นแก่เงินนั่นเอง อันนี้พอเข้าใจความหมายที่ผมพูดว่าเห็นแก่เงินมันหมายถึงอะไร เด็กพวกนี้ที่มีความ mindset แบบนี้ตั้งแต่ยังเด็กเนี่ยว่าทำมาค้าขายเพราะว่าอยากให้โตขึ้นตัวเองเนี่ยจะได้พัฒนาการค้าขาย skill การค้าขายตั้งแต่ยังเล็ก พอโตขึ้นจะได้มีศักยภาพในการทำงานเรียนรู้ ตั้งแต่ตอนยังเด็กก็อาจจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ช่วยพ่อแม่ไปด้วย เนี่ยแหละคือเด็กที่เป็นอภิชาติบุตร ราศีเมษเป็นอย่างนี้ ที่ผมเกริ่นมาตั้งนานอาจจะเป็นพื้นดวงของคุณ อาจจะเป็น สถานการณ์ตอนนี้ หรือคุณอาจจะมีลูกแบบนี้ หรืออาจจะเป็น ตัวคุณเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นช่วงนี้ได้คนแบบนี้ที่เป็นลักษณะแบบนี้ หรือคนที่ตั้งใจทำมาหาเงิน หรืออาจจะเป็นตัวคุณมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง จะมีคนมีอิทธิพลเขาเรียกว่าคนมี แบบเนี้ยแบบนี้เด็กแบบเนี้ย แต่อย่าไปคาดเดาว่ามันจะเป็นเด็กเสมอไป อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบนี้ก็ได้ เข้ามาในชีวิตของคุณมาช่วยเหลือคุณ นะครับ และมันหมายถึงการที่ถ้าคุณมีลูก ลูกของคุณจะมาช่วยสืบต่อกิจการของคุณ ก็เป็นแบบนี้สำหรับคนที่มีอายุ แล้วมันหมายถึงอะไรได้อีก ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียก็ได้ ท่านจึงบอกว่าถ้าเราทำนายพื้นดวงราศีเมษ คือราศีเมษเป็นคนที่ ฉลาดคิดฉลาดทำเป็นคนมีไหวพริบดี ถ้าเขาชอบ เขาเป็นคนที่ตั้งมั่นตั้งใจ ถ้าเขาตั้งใจจะทำอะไรเขาต้องทำให้ได้ คือปากว่ามือถึง คืออะไร บางคนนะแบบว่า อันนี้ไม่ได้ราศีเมษนะ แต่เปรียบเทียบให้ฟัง บางคนพูดเก่งฉับมัดเลย แต่คนจริงผมจะพูดหยาบกว่านี้ แต่ไม่อยากกล้าพูด คือพูดเก่งมากเลยแบบโอ้โห พูดว่าพูดดีพูดดีเป็นสีแก่ปาก มันก็คล้ายๆราศีกุมนะ คือจะว่าพูดเก่งมากเลยนะ พูดเป็นแบบต่อยหอยเลย พอเราทำจริง โอ้โห เหยียบขี้ไก่ไม่ฟอเลย ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าราศีเมษเขาจะเป็นคนพูด พูดอาจจะพูดบางทีพูดเวอร์นะ พูดดูเหมือนพูดเวอร์ พูดแบบว่า เอ้ย คนหมั่นไส้ แต่พอเราทำเขาทำจริง จับมั่นขั้นถึง ก็คือจับแล้วมักจะได้เป็นรูปธรรม และถ้าเขาอยากได้อะไรเขาจะเอามาให้ได้ เขาไม่เป็นคนที่เพ้อเจ้อละเมอพกอยู่ในอากาศ บางทีแต่คนอื่นจะบอกว่าไอ้นี่มันเวอร์ว่ะ ไอ้นี่มันโม้ว่ะ สำหรับราศีเมษ แต่เขาจะทำให้มันสำเร็จ บางทีก็จะพูดเพิ่มเพ้อพรรณนาไปก่อน ว่ามันจะแบบบ้าบอคอแตก แต่ว่าเวลาที่เขาทำเนี่ย เขาอาจจะเล่าโครงการร้อยล้านพันล้านให้คุณฟังนะสำหรับราศีเมษ เขาจะเล่าโครงการร้อยล้านพันล้านให้คนอื่นฟัง แต่เวลาที่เขาทำจริง เขาจะไม่บอกใคร เขาจะประกาศเปล่า อันนี้ผมพูดแค่นี้พอ จริงๆเนี่ย ราศีเมษเป็นคนฉลาด และอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ ผมใช้คำในนี้มีเซนส์ มีความ กระตือรือร้น เพราะเป็นธาตุไฟของดาวอังคาร ผมจะว่าพวกราศีเมษนอกจากจะกระตือรือร้น เป็นคนที่หยางแบบ หยางคืออะไรต้องอธิบายก่อนว่า หยางเป็นคนที่แบบว่าคล้ายๆเหมือนกับว่า อ่า มีความ เอาโลกแบบเป็นคนอยู่ในโลกแห่งความจริงอ่ะ อยู่ในโลกแห่งความจริงว่าอะไรที่ไร้สาระบ้าบอคอแตกจะไม่ทำ แต่จริงๆนะเป็นคนที่มีเซนส์ มันตรงกันข้ามกับคำว่าหยาง ถ้าเราเปรียบเทียบ ศาสตร์จีน เขาว่าหยาง หยางคือโลกแห่งความจริง หรือเขาเรียกว่าสมองซีกซ้ายจอมตรรกศาสตร์ แต่หยินเนี่ยสำคัญ หยินเนี่ยคือสมองซีกขวา หรือโลกแห่งจินตนาการ หรือเขาเรียกว่าเซนส์นั่นเอง เซนส์ในที่นี้ก็คือเรื่องของการคิดแบบจินตนาการเรื่องของการที่แบบว่าใช้เวทมนต์ ใช้คาถาหรือการเล่นอะไรพวกนี้ก็ได้ คือราศีเมษก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน จึงบอกว่าสมองทั้งสองข้างมันมันมีเรื่องของลึกลงกว่านี้ แต่ผมจะพูดในคลิปอื่น ไม่ได้พูดในคลิปราศี มันจะเป็นเรื่องของการใช้เวทมนต์ใช้คาถา หรือบางทีก็เป็นเรื่องของการที่มันเป็นเรื่องของศาสตร์สายมู เขาก็เล่นแบบนี้เหมือนกันนะราศีเมษไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะ แต่เขาไม่บอกใครเฉยๆ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่ลงมือทำใช้เหตุผล ลงมือคว้าไปหยิบมันโดยการกระทำก็ใช้ และราศีเมษเป็นราศีที่จะบอกว่า สมาธิสั้น เป็นคนตรงๆ ไม่พอใจพูด พอใจก็พูด แบบอ่ะกินอันนี้อร่อยก็พูดว่าเอ้ยอร่อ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 ย ถ้าไม่อร่อยก็แบบอืมแบบตรงๆมันไม่อร่อยว่ะ แต่ถามว่าถ้าราศีเมษที่ได้ผ่านการฝึกการฝนมาแล้ว เขาจะรู้ว่าไอ้แบบเนี้ยควรพูดไอ้แบบเนี้ยไม่ควรพูด จนกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่สุด ราศีเมษที่ผ่านมา เมื่อ ผมใช้ประมาณนะปีสองปีก่อนไม่ค่อยดีเลย มันจะแย่ แต่ว่าเมื่อปีก่อน เอาปีมังกรนะ ปีมังกรคุณก็รู้แล้วว่าปีมังกรมันคือปีอะไร บางคนสับสนปีก็มีเหมือนกัน แต่ก็คิดว่าหลายคนคงรู้ว่าปีมังกรก็คือปีก่อน ปีมังกรเนี่ยราศีเมษเริ่มดีขึ้น เริ่มมีความขยับมาในทางที่ดีขึ้น ไม่ได้แย่นะ ก็คือเริ่มดีขึ้น ใครที่กิจการแย่มันก็เริ่ม พัฒนาขึ้นน่ะ ไม่ได้แย่อะไรที่มันแบบว่าจะแบบอะไรยังไงนะ แต่ว่าพอปีมังกรปีงูเนี่ย ปีมะเส็งเนี่ย ถือว่าปีงูทองของราศีเมษ ถ้าเปรียบเทียบก็คือมันปีที่ อ่า ราศีเมษจะได้รับอิทธิพลในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าราศีเมษเนี่ยเป็นปีที่แบบว่าเฮ้ย ถ้าเราเปรียบเทียบคือ cycle cycle คืออะไร cycle คือมันมันมันลงจนไม่รู้จะลงยังไงแล้วสำหรับที่ผ่านมาหลายๆปี เพราะว่ามฤตยูมันเข้าซึ่งเป็นอิทธิพลสำหรับ ถ้ามฤตยูมันเข้าราศีเมษเนี่ย มันทำให้ราศีเมษลงมาตั้ง หกเจ็ด ปีแล้ว ไอ้ไม่นับสามปีก่อนนะ เพราะสามปีก่อนมฤตยูมันเข้าราศีพฤษภ แสดงว่าตั้งแต่ เดี๋ยว ก่อนสามปีอ่ะ ก่อนสามปีที่จะถึงเนี่ย ราศีเมษเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ความจริงไม่ได้มีปีไม่ได้ดีมาแค่ปีมังกร มันเริ่มดีก่อนปีมังกรแล้ว มันเริ่มดีมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีร้ายอยู่ ร้ายอยู่ก็คือยังเจอนู่นเจอนั่นเจอนี่เพราะราหูยังไม่ออก แต่มฤตยูมันออกแล้ว พอลาที่ ปีเนี้ยปีงูเนี่ยปีมะเส็งเนี่ยราศีเมษจะถ้าใครที่ไม่เคยสร้างบุญมาเลยแย่นะ ผมใช้คำนี้สำหรับราศีเมษ แต่ราศีเมษผมจะบอกว่าถ้าอะไรดีกับตัวคุณจะทำ ไม่ได้ไม่สร้างบุญเลยนะ ผมจะบอกว่าราศีเมษหลายคนมักจะชอบสร้างบุญสร้างอะไรใหญ่ๆ ชอบจับของใหญ่ชอบทำอะไรใหญ่ๆนะครับผมนะครับไพ่นี้จึงบอกว่า ใครที่จับได้ไพ่ใบนี้ ทำไมน้ำมันมีฟองเนี่ย ต้องใส่ล้างไม่สะอาด เนี่ยจึงบอกว่าราศีเมษถ้าใครที่ ได้ไพ่ใบนี้ คือถ้าณตอนนี้ปัจจุบันดวงคร่าวๆเนี่ย ดวงณตอนนี้เลย จะได้ผู้อุปถัมภ์ที่ไม่ใช่ มันไม่ใช่ผู้อุปถัมภ์สิ เขาเรียกว่าคนที่เป็นเด็ก คนที่เป็น เหมือนกับคนที่มีไอเดียหัวคิด สมัยใหม่ มาช่วย และมันหมายถึงอะไร ไม่ใช่แค่คุณจะนั่งงอมืองอเท้ารอให้เขามาช่วยอย่างเดียว จะบอกว่าคุณจะต้องมีอะไรที่มันเป็นคิดแบบแนวใหม่สมัยใหม่ เพราะไพ่นี้เพจนะ เพจคือการเริ่มต้นใหม่ การลงมือไปทำ การคิดอะไรใหม่ๆ การลงมือไปทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเอง ไม่ใช่คิดแบบไดโนเสาร์เต่าล้านปี ถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่ทำอะไรที่มันเป็นแนวใหม่ หรือคิดใหม่ทำใหม่ ก็ ยังไดโนเสาร์เต่าล้านปีอยู่ อันนี้จะลำบาก เพราะมันคือไพ่ประจำ มันคือไพ่ ดวงชะตาโดยรวม แล้วก็เป็นไพ่ของณขณะนี้ของคุณ แต่จริงๆเนี่ยจะบอกว่า <coughs> The Star เนี่ยมันคืออดีตที่ผ่านมา มีความหวังมากขึ้น ใครที่เป็นโรคซึมเศร้า ใครที่นอยๆ ใครที่มีปัญหา มันจะ ดีขึ้น มันจะมีหัวใจ เขาเรียกว่าหัวใจชุ่มชื้นขึ้น เรื่องคู่ไม่ต้องพูดถึงกันเลย คือเรื่องคู่เนี่ยดีขึ้นมาก สำหรับใครที่เคยมีปัญหาร้าวฉานหรือว่า เขาเรียกว่า อ่า แบบคู่ไม่ดีอ่ะ ผม ผมเปรียบเทียบ เปรียบเทียบทั้งแบบว่าคนโสดกับคนที่มีคู่แล้วนะ มันจะแบบคล้ายๆงอยๆงอๆที่ผ่านมาหลายปีนะ ไม่ใช่เอาปีนี้นะ คือแต่ปีเนี้ยคุณจะมีความหวังตั้งแต่เดือนมกราตั้งแต่เดือนธันวากร คือธันวาก็คือของปีหกเจ็ดนะ ถึงมกราปีหกแปดอันนี้จะไม่พูดมาก คือจะบอกว่า มันมีความหวังขึ้นในเรื่องของคู่ ถ้าใครที่ยังโสดจะมีความหวังจะมีคู่ มันจะมีความหวังมีความกระตือรือร้นอยากแต่งตัวหล่อๆอยากแต่งตัวสวยๆ ไปหาคู่อยากพัฒนาตัวเองอยากทำอะไรดีๆ และจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับราศีเมษนะครับผม การงานก็ดีการเงินก็ดีมีความหวังจะทำอะไร นะครับผม อ่า และอย่างหนึ่งคือช่วงปัจจุบันช่วงเอาสักเดือนเดี๋ยว เดือนเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาเนี่ยแหละ เดือนกุมภามีนา ผมจะเอาไพ่ไปทำนายประมาณ สามสี่ เดือน ห้า เดือน โดย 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 โดยมากที่สุดนะ มากที่สุดมันจะประมาณนี้ ไม่ ไม่ ไม่ไกลไปกว่านั้น หรือใกล้ไปกว่านั้น มันจะโดยประมาณ ห้า เดือน แต่ถ้าเลยไปกว่านั้น มันก็อาจจะมีบ้างนะครับผม แต่ก็ยัง เต็มที่จริงๆ หรือว่าชัวร์จริงๆนี่มันประมาณ สาม เดือนนะครับ ก็ไพ่ใบนี้ แหม น้ำมันใส่ใส่ฟองไว้นะ อ่า เนี่ย เอ่อ ไพ่ใบนี้คือ King of Pentacles King of Pentacles เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในไพ่การเงินของราศีเมษแล้ว ไม่มีไพ่ใบไหนดีไปกว่าไพ่ใบนี้อีกแล้วสำหรับเรื่องการเงิน แสดงว่าจะมีคนที่อู่จี้เข้ามาในชีวิตของราศีเมษ มันหมายถึงจะมีคนที่เป็นอาเซีย แต่ผมก็จะไม่เปรียบเทียบนะว่าเป็นอาเซียจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีหลากหลายคนเข้ามาในชีวิตของราศีเมษ แต่จะเป็นคนที่มีตังค์ เป็นคนที่มีความเป็นเศรษฐี หรืออาจจะมีถ้าใครที่ลงทุนหุ้นหรือลงทุนอสังหา หรือเป็นพวกคนใหญ่คนโตอะไรที่ทำเกี่ยวกับอสังหาหรือหุ้น ผมก็ไม่รู้ฐานะของคนแต่ละคนมันมีหลายฐานะนะ แต่ว่าจะมีคนแบบเนี้ย นายทุน หรือว่าจะมีพวกแบบที่มีเงินมากๆเข้ามาในชีวิตคนราศีเมษ หรือบางทีก็เป็นคนที่มีศักยภาพมากๆในเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิต แสดงว่าคุณเจอคนแบบเนี้ย คุณก็ต้องใช้ขออนุญาตพูดว่าใช้ประโยชน์มากๆกับ เขาให้ดี ไม่ใช่ว่าคุณเจอโอกาสเข้ามาในชีวิตแล้วคุณปล่อยผ่านไปก็ไร้บอย อ่า คำแบบนี้นะเหมือนนายก <laughs> ก็ไร้บอยนะครับผม ไร้บอยก็ไม่รู้จะทำไงนะครับผม ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นราศีเมษผมแนะนำบางอย่างว่า ถ้าอยากเสริมดวง ใส่สีแดงหรือใช้พวกปะการังหรือใช้พวกพลอยแดงหินแดงอะไรก็ได้นะครับผมก็ บางทีก็จะช่วยหรือบางทีเอาสัญลักษณ์ราศีเมษมาประดับในบ้านก็ได้ นะครับผมก็จะช่วยทำให้ราศีเมษเนี่ยมีโชคมากขึ้นหรือบางทีเวลาที่คุณมีสัญลักษณ์ราศีเมษก็คือสัญลักษณ์ประจำราศีที่เป็นรูปรูปตัวสัญลักษณ์อันนี้พอใจนะหรือก็จะทำให้ราศีเมษเนี่ยเสริมดวงแล้วก็ทำให้มีโชคมีชัยมีความกล้าหาญมากขึ้นสีแดงเป็นสีของความกล้าหาญของราศีเมษอยู่แล้วเพราะราศีเมษมันเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่มร้อนเป็นดาวอังคารทำให้มีความกล้าหาญบุกบั่นมากขึ้นนั่นเองถ้ามีสีแดงและอัญมณีชนิดหนึ่งคุณจะใช้สีแดงก็ได้หรือสีขาวของเพชรเพทายก็ได้นะครับผม อ่าอย่างหนึ่งคือ อนาคตจะเป็นอย่างไรสำหรับราศีเมษที่ถัดจากเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเป็นต้นไปผมจะบอกว่า สามใบเนี่ย ดีหมดเลย ทั้ง The Star ทั้ง King of Pentacles ทั้งไพ่เก้าเหรียญไพ่เก้าเหรียญเนี่ยมันหมายถึง บางทีนะคุณอาจจะสามารถเลี้ยงดูตัวเองด้วยลำแข้งได้เพราะว่าไพ่ใบนี้คือผู้หญิงที่สามารถกุมทุกอย่างไว้ในกำมือของตัวเองได้หมายถึงนกเหยี่ยวนี่ยังต้องเชื่อฟังผู้หญิงคนนี้เลยคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะทำอะไรไม่ได้มันหมายถึงจะได้บ้านได้รถได้ เงินก้อนโตอย่างใดก็อย่างหนึ่งและอย่างหนึ่งคือไพ่นี้หมายถึงการมีเงินก้อนที่สามารถควบคุมมันได้นั่นเองควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้แสดงว่าคุณจะมีความปลื้มปิ่มใจตัวเองมากขึ้นสามารถแบบอ่ะจะสามารถควบคุมอะไรบางอย่างในตัวเองได้นั่นเองไม่ว่าคุณจะควบคุมตัวเองไม่ว่าคุณจะควบคุมอารมณ์ไม่ว่าจะควบคุมทรัพย์สิน คุณกุมมันอยู่นั่นเองในช่วงนี้นะครับผมอาจจะเป็นอนาคตสักสองสามเดือน มันก็กุมประมาณนี้แหละก็คือราศีของคุณก็ประมาณนี้ในประมาณ สอง สาม สี่ เดือนนั่นเองนะครับอาจจะเป็นตั้งแต่เดือน อ่าตั้งแต่ปีก่อนแล้วแหละตั้งแต่ปีก่อนในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาก็ห้าเดือนพอดีมันจะกุมระยะเวลาประมาณเท่านี้ผมทำนายนะครับผม ใครที่ต้องการดูลายมือพี่สีผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาร่าสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับหรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ได้นะครับผม ผมดูลายมือพี่ซีสองอย่างหรือจะเป็นโหงวเฮ้งก็ได้ดูสามอย่างนะครับผมแล้วก็ใครที่ต้องการดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็เหมือนกันก็คือทักมาได้ไลน์ดีท้าสองหกหรือจะเป็น Line oa เป็นลิงก์นะครับผมเป็นลิงก์ Line oa หรือจะเป็น ไลน์ท้าสองหกที่เป็น เขาเรียกว่า ไลน์ ไอ ดี นะครับผม ไลน์ ไอ ดี หรือจะเป็นลิงก์ก็ได้นะครับสองช่องทาง ไลน์ ไอ ดี และลิงก์นะครับผมลิงก์ Line oa นะครับ ไลน์ท้าสองหกเป็น add friend ผมดูไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไป ผมดูผ่านทาง speakerphone โทรไลน์นะครับ ไม่มีส่งไปไม่อัดเสียงส่งไป ผมดูผ่านทาง speakerphone โทรไลน์ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่จริงใจกับปัญหาของคุณไปเต็มที่นะครับผม ใครที่ต้องการมาดูก็ ก็ได้นะครับผมก็ผมมีโอกาสการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมาย และมีโอกาสการจบการโค้ชนะครับผม Neuro Linguistic Programming เป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมาย ใครต้องการมาที่สำนักงานก็มาได้ มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานเห็นตัวกันเป็นเห็นเหมือนกันเป็นดาราจับมือกันเลย อะไรยังไงนะครับผมเห็นแบบว่าเห็นตัวกันเป็นๆเลยแบบว่าคุยตัวตัวที่สำนักงานมาได้ที่สำนักงานนะครับผมถ้ามีวิธีหนึ่งก็คือมาที่สำนักงาน มีเช้าเป็นแบบไหนเป็นแบบ Exclusive เป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบ วี ไอ พี นะครับผมเป็นแบบลายมือพี่ซีโงเห้งตัวเลขช่วยใส่ไฟกระพริบแบบ วี ไอ พี นะครับผมแล้วก็เป็นแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจะก่อนเราที่ชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งกับแบบยาวๆกันเลยแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดาแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ขอรายละเอียดขอโลชั่นมาได้ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีก็ขอโลชั่นมาได้นะครับผมขอรายละเอียดอะไรการมาที่สำนักงานได้ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ